สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิตฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆกันไว้ด้วยนะครับ โหรดังเตือนดาวอังคารพักดวงเมืองถอยหลัง โหรวสุวสุวัฒน์ทำนายดวงเมืองบางช่วงบางตอนผ่านเพจส่วนตัวกล่าวว่าดาวอังคารพักยาวแบบนี้ไม่มีรัฐประหารแน่ๆ หลายคนจับตาหลังมีนายกคนใหม่ดวงเมืองเป็นอย่างไร เหตุบ้านการเมืองเศรษฐกิจทหารกุมอำนาจมีรัฐประหารหรือไม่โหรดังชี้จนกว่าจะเข้าปี 68 กลุ่มคนรายได้มั่นคงมีเกณฑ์อยู่ดีคนที่ออกจากงานธุรกิจทรงๆสุดๆล้มเหลวหนัก ดวงเมืองที่ดาวพฤหัสถอยหลังดาวอังคารพักแบบนี้ทำนายได้เลยว่าไม่มีโอกาสเกิดรัฐประหาร คนที่บอกว่าจะเกิดรัฐประหารถือว่าไม่มีความรู้ใดๆเรื่องของโหราศาสตร์ เพราะดวงเมืองที่ดาวพฤหัสและดาวอังคารโคจรเสียแบบนี้จะไม่สามารถใช้อำนาจตามอำเภอใจได้ตรงข้ามจะต้องอยู่เงียบๆไม่สร้างเรื่องให้มีกระแสสังคมไม่อย่างนั้นน่ะบางคนอาจจะอยู่ในตำแหน่งได้ไม่นานจะไม่มีใครกล้าออกมาทำอะไรที่ทำให้กระแสสังคมนั้นพุ่งเป้ามาที่ตัวเองและโดนจับผิดหรือทำอะไรแล้ว กลายเป็นมีผลย้อนหลังที่จะส่งผลทำให้องค์กรตระกูลเสียชื่อเสียงหรือตำแหน่งหน้าที่การงานพังถ้าเช็คดวงเมืองเก่าๆช่วงที่เคยเกิดรัฐประหารตามดวงเมืองในช่วงปี 49 และปี 57 ดาวอังคารจะอยู่ในตำแหน่งมหาจักรซึ่งดาวอังคารตำแหน่งนี้มีพลังมากกว่าดาวพฤหัสและดาวอื่นๆในดวงเมืองทั้งสิ้น เกณฑ์ดวงไทยลุ้นการเมืองไม่ซ้ำสองเกณฑ์ดวงไทยท้ายปีจอมมารก็ดุราหูในทางโหรเป็นจอมมารใหญ่อิทธิพลที่ดีก็มีแต่ร้ายนี่นะน่าห่วง กับอิทธิพลราหูต่อดวงเมืองไทย ในปีนี้ที่จะดูกันวันนี้ก็ทายทักไว้โดยอาจารย์พินโยพงษ์เจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติซึ่งโดยสังเขปมีว่าในทางโหรราหูถือว่าเป็นจอมมารที่ยิ่งใหญ่และเป็นเทพเคราะห์ ธาตุลมพายุที่พัดแตกแยกแตกหักทำลายเสียหายรวมถึงเป็นเทพแห่งความหลงผิดจึงมีคำจำกัดความว่า ทายมัวทายเมาให้ทายราหูซึ่งหลักโหรให้ความสำคัญกับราหูทั้งด้านดีคือที่เป็นลาภะของดวงเมืองและด้านร้ายที่เป็นบาปเคราะห์ที่มักรุนแรง ทั้งนี้ในปี 2567 นี้ราหูโคจรอยู่ในราศีมีนตลอดทั้งปี ด้วยราหูยกเข้าสู่ราศีมีนภพที่ 12 วงเล็บวินาศของดวงเมืองตั้งแต่ 17 ตุลาคม 2566 และจะโคจรอยู่ในราศีมีนถึง 1 ปีครึ่งจึงจะยกเข้าสู่ราศีกุมภพที่ 11 วงเล็บลาภะในวันที่ 5 พฤษภาคม 2568 ซึ่ง ช่วงที่ราหูโคจรในราศีมีนนี้จะโคจรเข้าทับจุดตั้งรับสำคัญในดวงเมืองคือจุดราหูจุดพุธและจุดศุกร์ตามลำดับการที่ราหูโคจรอยู่ในภพวินาศ ในโหราศาสตร์ชะตาบ้านเมืองนั้นภพที่ 12 วินาศหมายถึงเรือนจำที่ดัดสันดานอาชญากรจารชน ศัตรูลับของประเทศทั้งภายในและภายนอกสมาคมหรือคณะพรรคลับลัทธิเร้นลับการก่อวินาศกรรมความทุกข์ระทมการสูญเสียของชาติเป็นต้นซึ่งราหูโคจรเข้าภพวินาศก็มีอิทธิพลทั้งด้านดีและร้ายย้อนคำทำนายบาบาวันก้าหมอดูตาบอดปี 2024 จะมีการลอบสังหารผู้นำระดับโลก จากเหตุการณ์ช็อกโลก 14 กรกฎาคม 2567 เกิดเหตุสะเทือนขวัญมือปืนลอบยิงอดีตผู้นำระดับโลก ผู้นำสหรัฐอเมริกาโดนัลด์ทรัมป์ ขณะทำการปราศัยหาเสียงที่เพนซิลเวเนียจนเป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บและมีประชาชนที่มาฟังปราศัยในครั้งนี้เสียชีวิต ย้อนคำทำนายบาบาวันก้าหมอดูตาบอดชื่อดังชาวบัลแกเรียความแม่นยำในคำทำนายของเธอนั้นทำให้ได้ฉายาว่านอสตราดามุสแห่งคาบสมุทรบอลข่าน ด้วยความแม่นยำถึง 85% เช่นโศกนาฏกรรมเชอร์โนบิล ในยูเครนการสิ้นพระชนม์ของเจ้าหญิงไดอาน่า เหตุวินาศกรรม 9/11 รวมถึงการล่มสลายของสหภาพโซเวียต บาบาวันก้าเสียชีวิตเมื่ออายุ 84 ปี โดยบาบาวันก้านั้นหมอดูตาบอดได้ทิ้งคำทำนายทั้ง 7 คำทำนายที่จะเกิดขึ้นในปี 2024 ไว้ดังนี้ 1. ลอบสังหารผู้นำระดับโลก 2. ยุโรปมีผู้ก่อการร้ายเพิ่มขึ้น 3. วิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่ 4. สภาพอากาศที่น่าสะพรึงกลัว 5. มีการโจมตีทางไซเบอร์ทวีความรุนแรงเป็นภัยคุกคามความมั่นคงของชาติ 6. ข่าวดีทางการแพทย์ 7. AI มีความก้าวหน้า ปี 2567 ปีมังกรไฟบรรลัยกัน ผ่าเรื่องร้ายเรื่องใหญ่ นอสตราดามุสเมืองไทยหรือโหรโสรจักรนนอยู่ นักทำนายเรื่องร้ายที่ไม่มีใครอยากให้คำทำนายเป็นจริง เรียกว่าเป็นบทสัมภาษณ์ที่หลายคนนั้นรอคอยทุกๆการขึ้นศักราชใหม่ เพราะนอกจากเรานั้นจะได้เตรียมรับมือ ยังได้รู้ว่าในปีมังกรจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ภาพรวมปี 2567 เป็นปีที่รุนแรงกว่าและต่อเนื่อง จะมีเหตุการณ์อันเดิมแต่มันใหญ่ขึ้น เป็นมังกรไฟบรรลัยกันที่ร้ายแรงกว่าในเรื่องของบ้านเมือง มีบางส่วนไปได้เร็ว โดยเฉพาะด้านของเศรษฐกิจมันจะดีไปพักหนึ่ง และก็มีเหตุ แต่ในด้านต่างประเทศ มีสงครามยืดเยื้อ และใหญ่ขึ้นในช่วงเดือนเมษายน 2567 ภาพรวมทั่วโลกนะ ต้องดูตอนกลางๆปี เพราะมันจะตกลงไปเยอะ อะไรที่ดูเรียบร้อยตอนนี้ หมายถึงเข้ากันได้ดี พอช่วงกลางปีจะห้ำหั่นกัน หลังจากนี้ช่วยดูให้ดี อันนี้น่ะ ดูตามดวงดาวนะครับ ถามความรุนแรงขนาดไหนก็น่าจะ10แหละ ประเด็นถัดมาสงครามโลกผู้นำไทยต้องระวัง สงครามจะรุนแรงกว่า เพราะไปรวมประเทศที่ไม่ได้เป็นคู่กรณีกันเลย เป็นประเทศใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ภาพรวมมันจะรุนแรงวุ่นวายมากกว่าปีที่ผ่านมา ใช้อาวุธที่รุนแรงขยายกันน่าจะทั่วโลก จะมีความขัดแย้งคู่ใหม่เช่นสหรัฐกับจีน ที่เอ่ยชื่อมาน่ะ เกิดหมดนะ อย่างสหรัฐจะเริ่มเร็วๆนี้ เพราะว่าเริ่มขัดกันฝ่ายตรงข้าม และอาจจะช่วยอีกฝ่าย อันนี้น่ะ ทายตามดวงนะ สงครามมันเลยขยายกว้างมากขึ้น ตามดวงดาวคือดาวเกต ซึ่งเป็นดาวเลข9 สื่อถึงการต่างประเทศ ดาวเกตเคลื่อนไปทางขวา เคลื่อนผ่านแต่ละราศีนั้น เลยเกี่ยวกับสงครามโลก